ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้วงการลูกทุ่งเสียน้ำตา เมื่อนักร้องดาราชื่อดังพลันเสียชีวิตลงด้วยอุบัติเหตุขณะเดินทางไปขึ้นเวทีปิดตำนานเทพบุตรหน้าผีเมื่ออายุได้เพียง สามสิบหก ปีเศษ ชื่อของเขาคือสังทองสีใส อาจารย์สัมพันธ์พัทลุงได้เขียนเล่าประวัติโดยสังเขปของนักร้องที่โดดเด่นที่สุดคนหนึ่งในวงการเพลงลูกทุ่งไว้ดังนี้ สังทองสีใสมีชื่อจริงว่าเปียกศรีเหราเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่ตำบลจระเข้สามพัน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นบุตรคนที่สองในจำนวนพี่น้องทั้งหมด แปด คนของคุณพ่อทองคำและคุณแม่เอื้อนศรีเหราเขาจบการศึกษาชั้นป สี่ เรื่องการศึกษานี้ข้อมูลบางแห่งระบุว่าเขาจบม หก พออ่านออกเขียนได้ เด็กชายเปียกศรีเหรา มีร่างกายที่ไม่ค่อยแข็งแรงนัก จึงทำงานหนักไม่ค่อยสะดวก เขาจึงพลิกแพลงในการหารายได้จากการทำงานเป็นโฆษกเล่นปาหีและร้องเพลงขายของตามงานวัด เพลงที่เขาชื่นชอบเป็นพิเศษก็คือเพลงของชายเมืองสิงห์ ซึ่งเขาร้องได้แทบทุกเพลงหนุ่มเปียกศรีเหราเข้าวงการเมื่ออายุได้ประมาณ สิบเจ็ด ปี โดยสมัครเข้าเป็นนักร้องวงดนตรีจุฬารัตน์ราวๆปี สองพันห้าร้อยเจ็ด และมีโอกาสได้ร่วมงานกับชายเมืองสิงห์และร้องเพลงจากฝีมือการแต่งของชายเมืองสิงห์จริงๆ ตอนแรกครูมงคลอมาตยกุลหัวหน้าวงจุฬารัตน์ตั้งชื่อนักร้องให้หนุ่มเปียกศรีเหราว่าสังทองเสียงใส ต่อมาได้ปรับเป็นสังทองสีใส โดยที่มาของชื่อสังทองก็มาจากตัวละครสังทองหรือเจ้าเงาะผู้มีรูปอัปลักษณ์แต่ภายในเป็นสังทองนั่นเอง สังทองสีใสได้บันทึกเสียงเพลงครั้งแรกคือเพลงอกอุ่นซึ่งแต่งโดยชายเมืองสิงห์
อกก็ตรีแฟน
ทำให้เขาเริ่มพอมีชื่อเสียง แต่เขามาดังแจ้งเกิดเต็มที่จากเพลงหนิงหน่องที่แต่งโดยสุชาติเทียนทอง
นิ่งนองนิ่งนองนวลน้องมาเมื่อไรทำไมไม่ทักไม่ทายจำไม่ได้ฉันชื่อนิ่งนอง
ในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สังทองออกจากวงดนตรีจุฬารัตน์มาตั้งวงเป็นของตัวเอง อีกราวๆสองปีเขาก็แสดงภาพยนตร์ด้วย เรื่องแรกที่เขาแสดงคือเรื่องแม่นาคพระนครในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม แต่เรื่องที่ทำให้สังทองกลายเป็นดาราชื่อดังก็คือภาพยนตร์เรื่องโทนในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ของเปียกโปสเตอร์ ซึ่งนำแสดงโดยชัยยาสุริยัน รัญญานามวงศ์เป็นต้น นอกจากเล่นเป็นตัวประกอบที่โดดเด่นในเรื่องนี้แล้ว สังทองยังได้ร้องเพลงประกอบหนังคือเพลงโทนแต่งโดยสุชาติเทียนทองเพลงก็ประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกับหนัง
โพนเอ้ยโพนเพื่อนโพนผู้น่าสงสาร
ทำให้ชื่อเสียงของสังทองยิ่งโด่งดังเจิดจรัสขึ้นไปอีก หลังจากนั้นมางานแสดงภาพยนตร์ของเขาก็มีจนล้นมือต่อเนื่องหลายปี ยกตัวอย่างเช่น เรื่องจงอางพยอง จอมบึง ลำพู เพลงรักแม่น้ำแคว รักจ๋ารักจอมเจ้าชู้ ทมนไพร มดตะนอย แม่สีไพร เป็นต้นหลังจากรุ่งเรืองรุ่งโรจน์อยู่พักใหญ่ๆ กินเวลาหลายปี ชีวิตของสังทองมาพลิกผันรุนแรงในช่วงปี ส องพันห้าร้อยยี่สิบ เมื่อตอนที่เขานำวงดนตรีไปทำการแสดงที่จังหวัดชัยภูมิได้ถูกวัยรุ่นหน้าเวทีแซวและปวดเนื่องจากเขามีเหตุจำเป็นให้ไปถึงเวทีช้าการป่วนนั้นไม่มีทีท่าว่าจะหยุดและครุกรุ่นทำให้เขาเกิดบันดาลโทสะชักปืนยิงขึ้นฟ้ากี่นัดจำไม่ได้แต่เขาก็ถูกตำรวจจับและตั้งข้อหาพยายามฆ่าจึงต้องติดคุกทีแรกศาลสั่งจำคุกสิบปีแต่ลดเหลือสี่ปีเจ็ดเดือนเขาพ้นโทษในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ พอพ้นโทษออกมาเขาก็ตั้งวงดนตรีใหม่เพลงที่ดังในยุคนั้นก็เช่นเพลงรักข้ามกำแพงสังทองแถลงการกลับมาทำไมโทษเอ๋ยเมียเราซึ่งบางเพลงเช่นเพลงรักข้ามกำแพงแต่งและบันทึกเสียงขณะที่เขาต้องโทษอยู่ในเรือนจำหลังพ้นโทษออกมาได้เพียงสองปีกว่าๆเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งยังเป็นบรรยากาศปีใหม่กรุ่นๆไม่เลือนจางนักสังทองสีใสได้นำวงดนตรีไปทำการแสดงที่วัดบางสะพานอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แต่ช่วงหัวค่ำเขารับเชิญไปร้องเพลงในงานวันกองทัพไทยที่ค่ายธนรัตน์ตำบลเขาน้อยอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก่อนหลังจากร้องเสร็จเขาก็รีบขับรถออกจากงานมุ่งหน้าไปยังเวทีของวงตัวเองเพื่อให้ทันการแสดงเวลาเดินทางของเขาเหลือไม่มากนักเขาจึงห่อตะบึงรถเก๋งคู่ชีพยี่ห้อ บี เอ็ม สีบรอนเงินหมายเลขสามงองูสามเจ็ดแปดสามกทมด้วยความเร็วสูงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีรถของเขาก็แล่นลิ้วมาถึงทางโค้งถนนเพชรเกษมระหว่างหลักกิโลเมตรที่สองร้อยแปดสิบห้าถึงสองร้อยแปดสิบหกตำบลสำโรงอำเภอกุยบุรีซึ่งห่างจุดบริเวณนี้ไปเพียงห้ากิโลเมตรเท่านั้นก็จะถึงเวทีงานแล้วอนิจจารถของนักร้องดังสังทองสีใสได้เกิดเสียหลักชนกับป้ายจราจรห้ามขับรถด้วยความเร็วทำให้รถพลิกคว่ำร่างของสังทองกระเด็นออกนอกรถสภาพคอหักแขนหักเสียชีวิตคาที่เป็นการเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่โดยแท้ญาติได้นำศพสังทองสีใสไปตั้งที่วัดยางพรานนกฝั่งธนใกล้ๆสามแยกไฟฉายที่เศร้ายิ่งขึ้นไปอีกสำหรับคนลูกทุ่งก็คือหลังจากสังทองสีใสเสียชีวิตถัดมาเพียง หกเจ็ด วันในปีเดียวกันนี้คืนวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มนรักขวัญโพไทยเจ้าของเพลงทหารพิการรักอำนาจใบแดงและเสกศักดิ์ผู้กันทองต้นฉบับเพลงทหารอากาศขาดรักก็ได้เสียชีวิตคาที่จากอุบัติเหตุรถชนกับรถสิบล้อแถวแถวใกล้วัดตะเคราเพชรบุรีขณะเร่งเดินทางไปทำการแสดงให้ทันเวลาเป็นการเสียชีวิตในหน้าที่ในช่วงปีใหม่เช่นเดียวกับสังทองสังทองสีใสเสียชีวิตในขณะที่มีอายุ สามสิบหก ปีเศษๆมีภรรยาชื่อจิตราพรศรีท่าทรายหรือจันทนาศรีใสมีบุตรด้วยกันหนึ่งคนคือสุรัตน์ศรีใสหรือป๊อปแม้เจ้าของตำนานเทพบุตรหน้าผีสังทองสีใสจะจากพวกเราไปหลายสิบปีแล้วแต่ชื่อเสียงและผลงานของเขายังเป็นที่ระลึกนึกถึงและขับขานอยู่อย่างไม่เลือนจางจากใจแฟนๆ
บุญนำพาหรือวาสนาน้อมนำถึงอยู่ในเรือนจ ยังทำให้พบมอง
ร้อยเอ็ดเพชรสยามนักเพลงจากแดนอีสานผู้เอาชื่อจังหวัดบ้านเกิดมาตั้งเป็นชื่อนักร้องของตนร้อยเอ็ดเพชรสยามนักร้องต้นฉบับเพลงน้ำชีแห่งความหลัง
มองเห็นน้ำชีหัวใจของพี่นี่แทบจะพัง
และเพลงจดหมายพ่ายรัก
ส่งจดหมายพายรักฝากให้น้อง
คือเพลงดังที่ยังคงไพเราะมีมนต์ขลังจากยุคก่อนเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันที่มีนักร้องหลายคนนำมาขับร้องใหม่ก็ยังคงความไพเราะไม่เสื่อมคลายเรื่องน่าเศร้ายิ่งที่เกิดขึ้นกับสุดยอดนักร้องนักแต่งเพลงท่านนี้ที่แฟนเพลงหลายคนอาจตกข่าวก็คือท่านจากไปอย่างกระทันหันในช่วงปีใหม่เมื่อสิบปีก่อนโดยไม่มีวี่แววความเจ็บป่วยหรือสัญญาณเตือนใดๆภรรยาของนักร้องชื่อดังเผยว่าเมื่อวันที่หกมกราคมปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าร้อยเอ็ดเพชรสยามเดินทางกลับจากกรุงเทพหลังจากเสร็จธุระเรื่องถ่าย เอ็ม วี เพลงของหลานเมื่อกลับมาถึงบ้านโนนยางตำบลขวาวอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดก็ยังเป็นปกติไม่มีทีท่าว่าจะป่วยหรือมีอาการผิดปกติส่งสัญญาณล่วงหน้าแต่อย่างใดว่านักร้องดังจะด่วนจากไปผ่านมาอีกห้าวันคือวันที่สิบห้ามกราคมปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าก็ยังกินข้าวเย็นกับครอบครัวตามปกติยังเปิดเพลงฟังวิทยุตามความคุ้นชินจนใกล้ถึงเวลาเข้านอนจู่ๆร้อยเอ็ดเพชรสยามก็ยกมือพรวดพราดขึ้นมาภรรยาเห็นผิดสังเกตก็เลยถามด้วยความตกใจว่าเป็นอะไรคำตอบจากนักร้องดังคือมีอาการมึนที่มือมึนอย่างหน่วงหนักจนภรรยาต้องบีบนวดและทุบเพื่อบรรเทาคลี่คลายอาการเรียกว่าทุบจนแขนช้ำต่อมาก็มีอาการปวดศีรษะตามมาจึงให้หลานเอายาพารามาให้กินสองเม็ดและภรรยาก็ถามว่าอาการเป็นยังไงบ้างร้อยเอ็ดเพชรสยามตอบว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่แล้วก็ก้มหน้าลงฟุบเงียบไปทีนี้เรียกยังไงก็ไม่ขานตอบครอบครัวจึงช่วยกันหามนักร้องดังลงไปชั้นล่างของบ้านและเรียกหลานสาวที่เป็นพยาบาลมาช่วยดูแล้วหาช้อนมาใส่ปากง้างไว้ป้องกันไม่ให้กัดลิ้นแต่อาการของนักร้องดังคือเงียบสนิทไม่มีการตอบสนองญาติจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดเมื่อไปถึงโรงพยาบาลราวๆห้าทุ่มหมอได้ทำการรักษาอย่างเร่งด่วนแต่ทุกอย่างก็ไม่ทันการขุนพลเพลงลูกทุ่งจากแดนอีสานได้เสียชีวิตลงท่ามกลางความตกตะลึงเหนือคาดของครอบครัวญาติมิตรนักร้องดังจะจากไปไวขนาดนี้ร้อยเอ็ดเพชรสยามเสียชีวิตกระทันหันเมื่อกลางดึกของคืนวันที่สิบเอ็ดมกราคมปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าจากสาเหตุที่หมอบอกว่าเส้นเลือดใหญ่ในสมองแตกจากไปในวัยเพียงสี่สิบเก้าปีร้อยเอ็ดเพชรสยามมีชื่อจริงว่าบุตรดีอินอุ่มโชติเกิดเมื่อวันที่สี่มกราคมปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหกที่บ้านเหล่าตำแยตำบลสีแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดบิดามารดาคือพ่อสมบูรณ์แม่บุญมีอินอุ่มโชติซึ่งมีลูกทั้งหมดแปดคนร้อยเอ็ดเพชรสยามเป็นลูกคนที่สามทางบ้านมีอาชีพเสริมคืออาชีพทำนาอาชีพหลักของพ่อคือเป็นเจ้าของหมอลำคณะดาวเทียมเดือนซึ่งมีชื่อเสียงพอสมควรในย่านจังหวัดร้อยเอ็ดพ่อเป็นทั้งหัวหน้าวงและพระเอกประจำคณะหลังจากเรียนจบหนุ่มบุตรดีซึ่งซึมซับศิลปะและทักษะด้านร้องลำก็เจริญรอยตามพ่อเขาเล่นดนตรีได้ทุกตำแหน่งในวงเช่นเล่นคีย์บอร์ดกลองเบสเป็นต้นพูดง่ายๆว่าวันไหน ดนตรีชิ้นไหนขาดหรือนักดนตรีไม่มาหนุ่มบุตรดีก็สามารถสวมแทนได้สบายเขาเป็นคนรักเสียงเพลงเป็นชีวิตจิตใจตั้งแต่อยู่ในวัยเรียนแต่มามุ่งเอาดีและทุ่มเทแบบเต็มที่หลังเรียนจบและได้มาร่วมงานกับชาวคณะหมอลำของพ่อร้อยเอ็ดเพชรสยามให้สัมภาษณ์ถึงจุดนี้ว่าช่วงนั้นรุ่งเพชรแหลมสิงห์ดังเปรี้ยงเวลาผมร้องเพลงฝนเดือนหกน้ำลงเดือนยี่มีแต่คนบอกว่าถ้าไม่ได้ดูหน้าคนร้องนึกว่ารุ่งเพชรมาเองผมตระเวนร้องเพลงกับคณะดาวเทียมเดือนของพ่อนานเหมือนกันนานจนผมแกร่งขึ้นใจมันรักด้านนี้ด้วยก็เลยเดินได้เร็วกว่าคนอื่นจนกระทั่งวันหนึ่งในงานที่บึงพลานชัยเขาได้รู้จักกับอาจารย์ชอคำจะอีนักแต่งเพลงฝีมือดีที่เคยแต่งเพลงข้าวเหนียวติดมือให้กับพนมนพพรขับร้องอาจารย์ชอคำจะอีเห็นหน่วยก้านเขาดีจึงชักชวนให้ไปทำเพลงกับครูมนเมืองเหนือนักปั้นชื่อดังและพาเขาไปฝากเนื้อฝากตัวกับมนเมืองเหนือหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้รับโอกาสให้บันทึกเสียงที่โรต้าโดยมีเพลงลมจ๋าแต่งโดยอาจารย์ชอคำจะอีและมีเพลงทหารลาแฟนกับเพลงน้ำชีแห่งความหลังซึ่งเขาแต่งเองปรากฏว่าเมื่อเพลงล็อตนี้ปล่อยออกอากาศก็ได้รับความสนใจเกิดเป็นความนิยมขึ้นในหมู่ผู้ฟังแฟนเพลงอย่างคึกคักเพลงลมจ๋าและเพลงน้ำชีแห่งความหลัง
มองเห็นน้ำชีหัวใจของพี่นี่แทบจะพังน้ำชีนี้มีความหลังคิดถึงเมื่อครั้งสองเราเคยชื่อ
โด่งดังสร้างชื่อให้นักร้องนามว่าร้อยเอ็ดเพชรสยามในช่วงเวลาเพียงไม่นานเขาเผยว่าชื่อร้อยเอ็ดเพชรสยามนี้มาตั้งขึ้นเองร้อยเอ็ดหมายถึงจังหวัดที่ผมเกิดเพชรสยามก็บ่งบอกถึงความหมายว่าเพชรแห่งแผ่นดินเพชรเม็ดงามหนึ่งในเมืองไทยอะไรทำนองนี้แหละครับพอได้ชื่อนี้มาก็ดูจะถูกโฉลกกับผมดีเรียกว่าเด่นดังตึงตังเรื่อยมาครับเมื่อวันที่สิบเอ็ดมกราคมปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าร้อยเอ็ดเพชรสยามก็เสียชีวิตกระทันหันสาเหตุจากเส้นเลือดใหญ่ในสมองแตกในวัยเพียง สี่สิบเก้า ปี
ส่งจดหมายพายรักฝากให้น้อง เขียนจากห้องแสนเศร้าเจ้าไม่สนมองเห็นน้ำชีหัวใจของพี่นี่แทบจะพัง